สวัสดีครับมาพบกับเกม BP Online เกมแนว MMORPG แบบ Hardcore ที่เน้นการทำสงครามเป็นหลักนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวแล้ววันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบเบื้องต้นของตัวเกมกัน ซึ่งเกมนี้ในการเก็บเลเวลเนี่ยก็จะผ่านการทำ quest ตี monster แบบธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจุดเด่นของมันจะอยู่ตรงที่เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธ นะซึ่งอาวุธเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาเพิ่มเลเวลได้ผ่านทาง Soul Point ซึ่งได้จากการตี monster ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วนำมาอัปเกรดได้แล้วก็ มันจะเพิ่มความสามารถของอาวุธขึ้นไปอีก นอกเหนือจากการตีบวกนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องถือว่าเป็นระบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นในตัวเกมอื่นมาก่อนเลย เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่าระบบ Soul Point เนี่ยมันจะพัฒนาอาวุธได้ยังไง ซึ่งอย่างนี้นะครับ ตามที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็คือเนี่ยพอเรากด start ปุ๊บเนี่ยมันจะนำ Soul Point ที่ได้มาเนี่ยมาอัปเกรดของอาวุธของเราได้ นะซึ่งอาวุธเนี่ยจะสามารถอัพได้เท่ากับเลเวลของตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องส่วนของ skill เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับอาวุธสวมใส่ แล้วก็เลเวลของอาวุธด้วยเช่นกัน หากเราทำการพัฒนาอาวุธได้ถึงจุดที่เลเวล กำหนดไว้ก็จะมี skill ใหม่ออกมาให้ใช้นะครับ นี่เดี๋ยวทำให้ดู ตอนนี้ก็กลายว่าอาวุธที่มีเลเวล7แล้วเราก็ได้ skill เลเวล7ใช้งานออกมานะครับ นอกเหนือจากเรื่องของอาวุธแล้วในเรื่องของพวกการตีบวก หรือไม่ก็การเพิ่ม stat ให้กับอุปกรณ์สวมใส่ก็มีด้วยเช่นกัน อย่างที่เห็นนี่นะครับจะเป็นการเพิ่ม stat ของอุปกรณ์สวมใส่ อันนี้จะเป็นการสุ่มเพิ่ม stat ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบก็คือการเพิ่ม option ธรรมดากับเพิ่ม option ระดับสูง ซึ่งก็ต้องใช้หินที่แตกต่างกันไป นะส่วนระดับสูงเนี่ยมันจะเพิ่มค่า stat ที่มากกว่าระดับธรรมดา แล้วก็ปิดท้ายด้วยระบบการตีบวกอาวุธนะ ซึ่งก็เหมือน basic ทั่วไปของทุกเกม สำหรับในเกมนี้ก็จะมีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ในระบบเบื้องต้นก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับ แล้วก็จะมีส่วนเสริมอื่นๆ ถ้ายังไงเดี๋ยวก็พบกันที่คลิปหน้าได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ